คำแนะนำข้อมูลในคลิปนี้เป็นข้อมูลทางสถิติและการคำนวณสูตรหวยจากอาจารย์ท่านต่างๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเราจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคซึ่งแมวขาวสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกคนนะคะ สวัสดีสมาชิกแมวขาว ดาวหวยคนสวยคนเดิมเช่นเคยค่ะสำหรับเช้าวันนี้เนาะก็ไม่เช้าแล้วนะ สายแล้วเนาะแมวขาวมาสายหน่อยรอบนี้นะคะ1มิถุนาเปิดต้นงวดนะคะ ด้วยสูตรพลังบวกของอาจารย์ส้มนะคะ มาพร้อมกับเสือตกถังเช่นเคยนะคะ เพราะฉะนั้น อะไรนะงวดก่อนเนาะมันเพิ่งเปิดงวดมาใหม่นะคะ แล้วมันก็เขาเรียกว่าขาดช่วงในการออกไปนะคะ แมวขาวก็เลยคิดว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าเลขมันจะมาในทิศทางไหน มันจะตรงมันจะแม่นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มตั้งหลักกันในงวดนี้ แต่ขอบอกว่างวดก่อนคนก็ถูกเยอะนะคะ เพราะว่าเราบอกอยู่แล้วว่าเน้นเลข5นะคะคุณผู้ชมค่ะในเดือนนี้เป็นเดือนเขาเรียกว่าเดือนอะไรนะพฤษภาคมใช่ไหมเดือน5เขาจะเน้นเลข5แล้วก็มีวันสำคัญต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็เน้นไปทางเลข9เพราะฉะนั้นใครที่เล่น9559ในรอบเมื่อกี้นี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเอาล่ะสำหรับต้นงวดรอบนี้แมวขาวมาประจำการเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์ให้แมวขาวด้วยค่ะเราจะมาเริ่มกันที่สูตรพลังบวกของอาจารย์ส้มแล้วก็เสือตกถังพี่เสือโคร่งของเรานะคะ สูตรพลังบวกของอาจารย์ส้มนะคะในงวดที่ผ่านมาแมวขาวไม่ได้คำนวณนะคะเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเอาอันไหนมาคำนวณเนาะเพราะฉะนั้นงวดนี้คำนวณได้แล้วนะคะเพราะว่าเรามีเลขท้าย3ตัวท้ายรางวัลที่1แล้วก็2ตัวรางวัลที่1นะคะที่ออก095กับ22นะคะเรามาเริ่มคำนวณกันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับการเริ่มคำนวณใครยังจำได้บ้างว่าคำนวณอย่างไรนะคะใช้เลขท้าย2ตัวนะคะรางวัลที่1มาคำนวณตัวหลักนะคะเลขท้าย2ตัวรางวัลที่1คือเลข95ใช่ไหม ตั้งไว้ก่อน ปากกาน้ำเงินดีกว่าเนาะได้เห็นชัดๆนะคะ95นะคะส่วนเลขท้าย2ตัวคือเลข22ทำยังไงคะแยกบนล่างเช่นเคยค่ะ อย่าง95ทำยังไงคะเอา10ขึ้นก่อนเอาหลักหน่วยขึ้นก่อนนะคะเป็น59 59นะคะอันนี้22นี่ง่ายมากนะคะ อ่ะ5995เครื่องหมายอะไรนะคะสูตรพลังบวกก็ต้องเป็น ลบ ขึ้นก่อนนะคะลบบวกบวกลบเอาบวกไว้กลางนะอย่างละ1นะคะถ้าถามว่าคุณแมวขาวขาคุณครูขาถ้าเราใส่เครื่องหมายตรงนี้ผิดสลับกันได้ไหมได้นะคะเพราะว่ามันก็ให้ค่าเหมือนกันนะคะให้ค่าอันเดียวกันสมมติใส่อันนี้เป็นบวกใช่ไหมอันนี้เป็นลบนะคะอันนี้ก็เป็นลบอันนี้ก็เป็นบวกมันก็มีค่าเท่ากันนะคะแค่ตัวเลขมันจะสลับตำแหน่งกันนิดนึงนะอ่ะ5ลบ1เหลือ4 9บวก1เป็น10นะคะ5บวก1เป็น6 9ลบ1เหลือ8ถ้าอยากเป็น10ทำยังไงคะเอาเฉพาะตัวท้ายนะคะถ้าอยากเป็น10นี่เอาเฉพาะตัวท้ายนะตอนนี้เราได้ละทีนี้มาข้างล่างบ้างลบบวกบวกลบ อย่างละ1นะคะ เท่ากับ นี้ได้1ได้3นะคะได้3ได้1เพราะฉะนั้นเลข1เลข3ตัวนี้นะคะจะไปเด่นในโซนล่างเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปใส่ใบนี้ สูตรพลังบวกนะคะสูตรพลังบวก ตัวหลักนะคะมันมีหลักกับรองนะคะ ตัวหลัก ตัวรอง ตัวรองเมื่อกี้นี้เราจำได้แล้วใช่ไหมมันมีแค่2ตัวคือ1 3กับ3 1แล้วก็มาใส่ได้เลย ใช่ไหม1 3 3 1นี่คือตัวรองนะคะส่วนตัวหลักก็จะเป็น4068ค่ะคุณผู้ชม4068นะคะตัวรองเป็น1331เอาอย่างนี้ มันมีเลขอยู่1ชุดที่น่าสนใจ แต่ว่าเดี๋ยว เราค่อยคุยกันเดี๋ยวเรามาดูอะไรนะ คู่วินนะคะวินหลัก แมวขาวจะจับวินหลักให้ด้วย วินหลักของพลังบวกก็คือ มันจะเป็น0468เราเรียงอย่างนี้ก่อน นี่คือวินหลักนะคะ0468วินรองคือ1กับ3นะคะ วินหลักได้อะไรบ้างล่ะก็จะเป็น04ใช่ไหม04 06นะคะ08นะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนที่ติดตามแมวขาวนะคะ04 06 08นะคะแล้วก็46 48แล้วก็68วันนี้ช่วงบ่ายแมวขาวอัพอีก1คลิปนะคะติดตามให้ดีช่วงบ่ายโมงนะคะแมวขาวจะอัปเดตให้อีก1คลิปนะ ต่อไปวินรอง1กับ3ใช่ไหมคะก็จะเป็น1331ได้เลยนะคะ วินหลักวินรองนะคะเรียบร้อยแล้ว ขอแยกก่อนเดี๋ยวงง เป็น2กรอบนะคะมี2กรอบ วินหลักวินรองนะคะนี่คือสูตรพลังบวกของอาจารย์ส้มในงวดนี้เมื่อกี้แม่ขอจะเล่าอะไรให้ฟัง ในงวดวันที่1นะคะมิถุนายนที่ใกล้จะถึงนี้ รู้ไหมคะมันใกล้วันสำคัญอะไรบางท่านยังไม่รู้นะ วันสำคัญที่ใกล้ที่สุดของงวดวันที่1มิถุนายนนั่นก็คือวันเขาเรียกว่าเอาเป็นภาษาชาวบ้านดีกว่าเนาะวันเกิดของสมเด็จพระราชินีในหลวงรัชกาลที่10นั่นก็คือท่านเกิดวันที่3นะคะท่านเกิดวันที่3นะคะคุณผู้ชมขาเดือน6วันที่3เดือน6นะคะ ถ้าเป็น พระสมเด็จพระราชินีในหลวงรัชกาลที่9ท่านก็เกิด12เดือน8ใช่ไหมอันนี้สมเด็จพระราชินีนะคะในหลวงรัชกาลที่10นะคะท่านเกิด3เดือน6เพราะฉะนั้นกลุ่มเลขกลุ่มนี้ให้จับตาไว้บ้างก็ดีนะคะพวก36นะคะ0336อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือสูตรพลังบวกของอาจารย์ส้มนะคะที่บังเอิญว่าไปพ้องกับตัวเลขมงคลเลขดังนะคะที่กำลังจะมานะคะเสร็จจากสูตรพลังบวกเราไปดูพี่เสือโคร่ง พี่เสือโคร่งเนี่ย ให้9กับ1นะคะรอบวันที่1มิถุนายนนะคะคุณผู้ชมขา91รู้สึกว่าเลข1เนี่ยเราเขาเรียกว่าอะไรนะ เราเล็งไว้ตั้งแต่รอบก่อนแล้ว นะคะเลข1เลข5เลข9เราเล็งรอบก่อนนะคะแต่มันออก95ไปเพราะฉะนั้นเลข1รอบนี้ก็ยังดูดีมีโอกาสนะคะสำหรับพี่เสือตกถังเรามาดูกันมี813นะคะ289 594 519อันนี้น่าสนใจนะคะ519นะคะ561 269 695แล้วก็215นะคะส่วน2ตัวจะเป็น13 19 15 94 69 89นะคะ2 1 6 1 4 9 5 1 9 5แล้วก็82นะคะนี่คือ เสือตกถังพลังเงินดีประจำงวดนี้นะคะถามว่าแมวขาวอยากได้เล่นตัวไหนถ้าบอกว่า แมวขาวบอกว่า1อาจจะยังอยู่ใช่ไหม แมวขาวก็ ขอขีด1ไว้ก่อนนะคะพวกกลุ่มเลข1ทั้งหลายนะ เนี่ยกลุ่มเนี้ยนะคะ กลุ่มเลข1ทั้งหลายยังอยู่ คิดว่ามาแน่ๆเลข1รอบนี้งวดก่อนเลข9มาแล้วใช่ไหมรัชกาลที่9รอบนี้ก็เลข1รัชกาลที่10แล้วก็ยังบังเอิญว่าใกล้เคียงกับวันเกิดของสมเด็จพระราชินีของท่านด้วยนะคะไม่แน่นะคะว่ารอบนี้เลข1ของเสือตกถังพลังเงินดีดูซิว่าจะมาตามนี้ไหมแต่ของพี่เสือโคร่งของเราเนี่ยนะคะมาทุกงวดอยู่แล้วบอกไว้เลยนะคะมันมาทุกงวดอยู่แล้วไม่1ตัวเนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งมาอยู่แล้วไม่แน่นะอาจจะเป็นเลข9ออกมาซ้ำอีกก็ยังเป็นไปได้เช่นกันนะคะแล้วก็อย่าลืมอีกหนึ่งอันคุณผู้ชมโอ้โหหลายลืมมาก โรคโควิด นะคะ19เห็นไหมโรคโควิด-19 นะคะหวยตัวนี้ยังไม่ออกตั้งแต่ระบาดมาเนี่ยเลขโรคโควิด-19 หวยยังไม่ออกนะคะคุณผู้ชมขาเพราะฉะนั้นติดไว้หน่อยก็ดี1991519อย่างเงี้ยเดือน5วันที่10เดือน5ใช่ไหมโรคโควิด-19 ตอนนี้เขากำลังจะเริ่มคลายล็อกดาวน์กันแล้วมันก็อาจจะมีนัยยะอะไรแฝงไว้ด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่างวดนี้นะคะไม่รู้ว่าเขาจะสัญจรกันหรือเปล่าจริงๆอ่ะมันจะเป็นงวดหวยสัญจรไม่ได้สัญจรรอบนี้ลองดูว่ามันจะเป็นกลุ่มเลขที่ต้องล็อกดาวน์ไหมถ้ากลุ่มเลขที่ต้องล็อกดาวน์ก็อะไรบ้างนี่ไงคะเดือน5นะคะโควิด-19 อะไรประมาณนี้คือมันบางครั้งมันจะมีความสัมพันธ์กันนะคะเอาล่ะเช้าวันนี้นะคะแม่ขอก็คงวิเคราะห์ให้เพียงเท่านี้แหละนะ เดี๋ยวเราก็เอาไว้เจอกันใหม่ในเทปช่วงบ่ายนะคะคุณผู้ชมคะช่วงบ่ายจะเป็นของพี่ไผ่เมืองพลนะคะก็ต้องติดตามชมกันไว้ให้ดีเนาะทุกคนแคปไว้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเทปนี้วันนี้นะคะแมวขาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเอาไว้เจอกันใหม่ในเทปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย